ออกจากเต้ารับคู่ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยว ออกจากเต้ารับเดี่ยว ก็จะมาเข้าล่างสวิตช์ทางเดียว สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อเต้ารับและสวิตช์ทางเดียว หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เต้ารับคู่ เต้ารับเดี่ยว สวิตช์ทางเดียว และหลอดไฟนะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นด้านหลังของเต้ารับนะครับ เต้ารับคู่ เต้ารับเดี่ยว และสวิตช์ทางเดียวนะครับ สายลาย สาย ground และสาย neutral นะครับ สายลาย สาย ground และสาย neutral ส่วนสวิตช์ทางเดียวนะครับ สายจะมาเข้าด้านบนหรือเข้าด้านล่างสวิตช์ก็ได้นะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สาย main นะครับ ออกจากตู้ Consumer Unit ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ เต้ารับนะครับ ใช้สายขนาด สองจุดห้า นะครับ สายลายจะเป็นสายสีน้ำตาลนะครับ จุดนี้นะครับ สายลายก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ สาย neutral นะครับ มาจากตู้ Consumer Unit เหมือนกันนะครับ ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ จะเป็นสายสีฟ้านะครับ ใช้สายขนาด สองจุดห้า เหมือนกัน และก็สาย ground นะครับ จะมาเข้าเต้ารับคู่นะครับ สาย ground ก็จะเป็นสายสีเขียวนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะจ้ำจากเต้ารับคู่ไปหาเต้ารับเดี่ยวนะครับ จ้ำจากเต้ารับคู่จุดนี้นะครับ ไปหาเต้ารับเดี่ยว สาย ground นะครับ จากเต้ารับคู่ จุดนี้นะครับ สาย ground จากเต้ารับคู่ ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ ส่วนสาย neutral นะครับ เหมือนกันนะครับ จากเต้ารับคู่ ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยว สายลายนะครับ จากเต้ารับคู่ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ออกจากเต้ารับเดี่ยวนะครับ จุดนี้นะครับ ออกจากเต้ารับเดี่ยว ก็จะมาเข้าสวิตช์ทางเดียวนะครับ จะเข้าด้านล่างสวิตช์ทางเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ เข้าสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียวนะครับ ก็จะไปหาตัวหลอดไฟครับ เส้นนี้นะครับ จะเป็นสายลายสำหรับหลอดไฟ ส่วนสาย neutral นะครับสำหรับหลอดไฟนะครับ ก็จะออกจากเต้ารับเดี่ยวนะครับ จุดนี้นะครับ สาย neutral นะครับ จุดนี้ก็จะไปหาหลอดไฟนะครับ เต้ารับนะครับ ใช้สายขนาด สองจุดห้า นะครับ ส่วนตัวหลอดไฟนะครับ สวิตช์ทางเดียวใช้สายขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ สายลายและสาย neutral นะครับ จุดนี้นะครับ ก็จะมาเข้าหลอดไฟ ตอนนี้เราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สายลายมาจากตู้ Consumer Unit นะครับ ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ ออกจากเต้ารับคู่ ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยว ออกจากเต้ารับเดี่ยว ก็จะมาเข้าล่างสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียวนะครับ ก็จะมาหาหลอดไฟนะครับ ส่วนสายนิวตันนะครับ มาจากตู้ Consumer Unit ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ ออกจากเต้ารับคู่ ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยว ออกจากเต้ารับเดี่ยวนะครับ ก็จะมาเข้าหลอดไฟ ส่วนสายกราวนะครับ มาจากตู้ Consumer Unit ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ ออกจากเต้ารับคู่นะครับ ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยว ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker ก็จะมีไฟมาจ่ายให้ตัวเต้ารับนะครับ เราจะเทสตัวเต้ารับด้วยหลอดไฟหลอดนี้นะครับ มีไฟมาจ่ายให้ตัวเต้ารับนะครับ เต้ารับสามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนสวิตช์ทางเดียวนะครับ เปิดสวิตช์ทางเดียว หลอดไฟก็จะสว่างนะครับ ปิดสวิตช์ทางเดียว หลอดไฟก็จะดับนะครับ เปิด ปิด สายเมนนะครับ จะเป็นเมนรวมนะครับ จะไม่แยกระหว่างเต้ารับและสวิตช์ทางเดียวนะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ